30 ข้อคิดเพื่อเตือนใจตน 1. คนที่น่ากลัวคือคนที่มีหัวใจ แต่ความคิดจิตใจไม่ใช่คน 2. ความไม่รู้ที่น่ากลัวที่สุดคือรู้หน้าไม่รู้ใจ 3. ความรู้ที่ควรมีในทุกคนคือรู้ดีรู้ชั่ว 4. ความเจริญที่วิบัติคือวัตถุก้าวหน้าแต่ใจเสื่อมลง 5. ปริญญาบอกได้แค่เรียนสูงแค่ไหน แต่ไม่ได้บอกการันตีว่าใจจะสูงด้วย 6. การศึกษาสูงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบอกความเป็นมนุษย์ 7. หน้าตาดีไม่ได้รับประกันว่าเป็นคนดี 8. ปัญหาสังคมเกิดจากใจคนที่เห็นแก่ตัว 9. ชื่อเสียงอยู่กับคนนิสัยเสียก็กลายเป็นคนชื่อเสียได้ทันที 10. คนแต่งตัวดีไม่ใช่คนจริงใจเสมอไป 11. เกลียดที่เหยียบคนอื่นขึ้นไปไม่นับว่ามีเกียรติ 12. มีค่าหรือไร้ค่าไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่การกระทำ 13. มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ถ้าเราสะกดคำว่าพอไม่เป็น 14. ไฟไหม้บ้านไม่วอดวายเท่ากับติดการพนัน 15. คิดผิดชีวิตเปลี่ยน 16. ความจริงที่น่ากลัวคือเราเชื่อคำโกหกว่าเป็นความจริง 17. อย่าเกลียดคนชั่วจนหัวใจเรามัวหมองไปด้วย 18. อย่ารักสบายจนทำลายใครก็ได้ 19. อย่าเน้นง่ายจนมักง่าย 20. อย่าอยากได้จนกล้าทำตัวเร็วๆ 21. อย่าหลงเนื้อหนังมังสามากกว่าจิตใจ 22. อย่าอยากได้อยากมีทุกอย่าง ยกเว้นให้จงมีสติ 23. อย่าตกเป็นทาสของอารมณ์จนโงหัวไม่ขึ้น 24. อย่าติดดีจนมองว่าคนอื่นเลวไปหมด 25. อย่าเอาความเป็นคนแลกกับผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ 26. ความอยากที่ฆ่าตัวเองคืออยากได้อยากมีอยากเป็น 27. คนดีๆแค่หนึ่งคนมีค่ามากกว่าคนเลวๆเป็นล้านคน 28. ที่จมอยู่ในทุกข์ก็เพราะดิ้นรนหาทางรัดและความสุขมากไป 29. สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือยอมสร้างกรรมเพื่อทำลายความเป็นคนในตัวเอง 30. ความดีความชั่วที่ทำจะเป็นสมบัติของเราและก็ติดตามเราไปตลอด ขอขอบคุณบทความอันโน เผยแพร่ Codeoflife จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ